สวัสดีคร
สักลนคร
บพี่น้อง อยู่กับ
เมียงตา
ช่องคำผุนร่วมมิตร Channel นะครับวันนี้ถ่ายบรรยากาศพระเอกหลังเต้ยลาให้เบิ่งนะครับผมวันนี้เราเต้ยลากันอยู่ที่บ้านบุมะเขือจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอศรีสมเด็จนะครับผมอยู่กับพระเอกหนึ่งพลาญชัยนะครับ สวัสดีครับ นี่แหละครับ คือจะว่าอย่าว่าเถอะ นี่นะครับ อันนี้พี่น้องทาง YouTube ครับผมสวัสดีนะครับ เมื่อนี้นะครับไปนางเอกคนเดิมมากนะครับ ทาง YouTube ก็เลยถ่ายถ่ายนางเอกนะครับ ก็เลยบ่ทันได้ไปถ่ายพระเอกเมื่อนี้ บอกอย่างนะครับ ผมบอกอย่างนะบอกอย่างนั้นเหมือนนี่ครับ เราสึกสตาร์ไปนะครับเพราะว่าอากาศหนาวแห้งครับผม
สวัสดีครับเตยล่าแล้วพี่น้องทาง บุกมะเขือพี่น้องทางศรีสมเด็จครับจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้หลายๆหม่องหลายบอลมาให้กำลังแรงใจทางร้อยเอ็ดครับกับคำผุนร่วมมิตรเตยโสตายนะครับวันนี้ศิลปินรับเชิญนางเอกบาสปัทมนันท์มาร่วมรับเชิญแล้วก็ขึ้นบนเวทีจนถึงสว่างสอดแจกน้ำกันครับแต่ว่ามือแรกนี่เขาไปทำการแสดงอยู่วัดพระเชิงชุมนะครับจังหวัดมหาจังหวัดสกลนครพี่น้องทางสกลนครพี่น้องทางนครพนมอาจจะลืมแบกกำลังแรงใจกับลูกหลานทีมงานคำผุนร่วมมิตรเตยโสตายน้ำกันครับเอาพี่น้องทางย่อไทยสกลเด้อมาแรงนะพอกันเด้อคำผุนร่วมมิตรเตยโสตายเด้
เอาคือกันสิ
เมื่อมวนน้ำกันเด้
เออ
ไปเด้อขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าเจอกันพอวันนี้เดินทางไกลนะครับจะเจอกันขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
ครับผม
ด้วยด้วยกับอ่าศิลปินของเราก็ขอให้รักษาสุขภาพนะครับเอาเดินทางปลอดภัยสุขสุขคนบายบายฮะ
สุดท้าย อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าครับ สุดท้ายฝากพี่น้องแฟนคลับ บ้านฮักเพลงหนึ่งหรือแฟนคลับเพลงหนึ่งหรือแฟนคลับคำผุนร่วมมิตรเข้าไปกดไลค์กดเบิ่งใน
ครับ
YouTube ให้ได้ครับผม
ครับฝากพี่น้องแฟนครับอ่าของคำผุนร่วมมิตรหรือว่าสิเป็นทีมงานแฟนคลับของหนึ่งพลาญชัยทีมงานบ้านฮักหนึ่งพลาญชัยฝากพี่กดไลค์เข้าไปช่องทาง YouTube นะครับคำผุนร่วมมิตร Channel เข้าไปกดกระดิ่งและกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับฝากไปติดติดติดตามเลยเด้อพี่น้องเพราะมันจะเป็นช่องทางเฉพาะเพจเด้ ช่องทาง YouTube เราก็ไลค์นะครับพี่น้องสะดวกมองใดเข้าไปเบิ้งมองหันพี่น้องกดเข้า YouTube ก็เข้าไปเบิ้งคำผุนร่วมมิตร Channel แล้วก็ฝากทางอีกช่องทางหนึ่งคือคำผุนร่วมมิตรแฟนเพจนั่นคือช่องทางของ Facebook พี่น้องหลายผู้หลายคนอาจสิมีทุกคนอยู่ดอกเนาะอยู่ในมือถือของท่านนะคืออ่า Facebook นะครับคือคำผุนร่วมมิตรแฟนเพจนะครับเขาไม่ง่ายๆพิมพ์ภาษาไทยง่ายๆเลยครับแต่อีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง TikTok นะครับผมนั่นคือคำผุนพาม่วนนะครับนะช่องทางนั้นก็จะมีอ่านอัปเดตจากคุณพ่อวิทูลนะครับอัปเดตศิลปินหลายคนหลายคนแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนั่นคือผู้สนับสนุนผู้ใจดีของเฮานะครับที่ร่วมเดินทางไปกับทีมงานคำผุนร่วมมิตรเตยโสตายนั่นก็คือเครื่องดื่มโสมฮีโร่
ใช่ครับ
โสมสกัดจากเกาหลีพี่น้องมีประโยชน์เด้อขวดเดียว สิบ บาท แล้วก็ฝากอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือผู้สนับสนุนหลักอีกหนึ่งท่านก็คืออ่ากระทิงแดงเอ็กซ์ต้าฟ้าแดงนะครับ ใกล้มองใดซื้อมองหันนั่นคือร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นพี่น้องก็สิได้ลุ้นรับโชค หลังจากไปหน้าเวทีของคำผุนคำผุนที่ไหนได้รางวัลที่นั่น นั่นก็คือมีการแจกเสื้อแจกเงิน แจกรางวัลหลายจิปาถะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง แต่ละวันเราจะไม่เหมือนกัน เราจะมีเซอร์ไพรส์แต่ละแบบแต่ละอย่าง พี่น้องอาจจะได้เสื้อได้เงินรางวัลนะครับ ได้ม่วนพร้อม ได้บุญพร้อม แล้วก็ได้ของแถมน้ำพร้อมนะครับ ฝากในเด้อพี่น้องเด้อคำผุนร่วมมิตร เตยโสตายน้ำกันครับ เดี๋ยวเจอกันกับคำผุนร่วมมิตร
อย่าฟ้าวครับ <laughs> พี่น้อง พี่น้องสังเกตบ่ว่าช่อง YouTube เนี่ยมันมีหลากหลายครับพี่หนึ่ง
ครับผม ครับ
จุดสังเกตของช่องจริง สนับสนุนศิลปินนี่ช่องจริง ต้องสังเกตที่โลโก้นะครับพี่หนึ่ง นี่เลย
นี่ครับคือโลโก้ของคำผุนร่วมมิตรนะครับ
ช่องจริงคือโลโก้ช่องนี้นะครับผม
นี่ตาคือตาสัญลักษณ์ตาสัญลักษณ์นี่คือแบรนด์ของคำผุนถ้าถ้าเป็น
แม่นครับ นี่คือช่องจริงนะครับช่องจริง
ครับช่องจริง ที่อื่นคือของปลอม นี่ของจริงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้แอดมินลองซูมเข้าไปดูนะครับ
ได้ครับผมนี่ครับ อันนี้ช่องช่องจริงนะครับสิเป็นโลโก้แบบนี้นะครับเด้อกดติดตามให้กำลังใจ
นี่ครับ
เพราะว่าบางบางช่องก็เอาคลิปไปลงเอาอะไรไปลงอย่างเงี้ยครับผมบางช่องก็ได้รับอนุญาตบางช่องก็ไม่ได้รับอนุญาตนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับให้ติดตามช่องจริงเพื่อสนับสนุนศิลปิน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังในการถ่ายทำต่างๆนะครับผมขอบคุณพี่อีกหนึ่งครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครั
ขอบคุณคร บ ขอบพระคุณครัับ
บ ไปนมัสการพระธาตุเชิงชุมขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมแล้วก็
ครับทุกคนสุขุสุขคนครับอ่าเจริญพรเจริญพรเจริญพัร
มันๆนะครับเด้อบ๊ายบายคร บ บรรยากาศหลังเต้ยลานะครับผมพี่น้องก็วันนี้เดินทางไกลนะครับก็เก็บเวทีเรียบร้อยก็สิพากันเดินทางต่อนะครับพี่น้องเออไปครับผมวันนี้ก็ถือว่าเราได้พ้อพระเอกแล้วนะครับผมก็สิพ้อกันนะครับงานพระธาตุเชิงชุมครับผมจังหวัดสกลนครครับบ๊ายบาย